คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น และไม่แนะนำหรือให้ทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีสภาวะทางการเงินต่ำ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ขอให้รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
ไอ้บาไอ้บีไอ้โบไอ้เบตัดตัดตัดเตวไอ้บาไอ้บีไอ้โบไอ้เบไอ้โบไอ้บาเตว โอเคครับผมกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ในเกมของต้นไม้โชคลาภของเราต้นไม้นำโชคหลายต้นไม้เหลือเกินมาโอเคเมื่อมาจัดกันเลยดีกว่าแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ทุ่มมาที่ห้าร้อยครับเดี๋ยวไปเป็นสิบไปก่อนครับผมรัก เก็บรักฉันไว้ในใจโอ้โหเบสิบกูมาสิแม่มึงเธอก่อนนะ ไหวคู่สวยงามดอกนี้ไปเพื่อน ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มหุ้ยมาดีว่ะ ไหลนอกครับ ขอวายหนึ่งโดหนึ่งโตโอ้โหไม่มาข้างหลังโอเคมาห้าร้อย เพิ่มไปเลยสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าทีบ scatter ไม่ลงโอ้สามสิบแม่งว้าว ชิบหายดิอย่างเงี้ย ขอห้าสิบสักสองทีสามทีเฮ้ยโอ้ my god วิ สวยงามดอกนี้สวยทองมีวายสามโถโอเคมาหกเจ็ดห้ายังค่อยยังซัวอยู่ครับผมมาแล้วลูกเท่าไหร่พันหนึ่งโอเคอายุดี มาดี ไปเพิ่มไปหน่อยนิดนึงขอสักเจ็ดสิบ ไปต่ออุ้ยเข้าไปเลยลูกจ๋านั่นแหละลูกจ๋าชุดโกวาที่หนูอยากได้โกวาที่หนูอยากใส่ <laughs> โอเคมาล็อกไปหนึ่งโก โอเคครับผมมีซองแดง ไหลหน่อยเพื่อนไหลหน่อยนิดอีกนิดเออซองแดงอีกโตเดียวซองแดงมาขอเถอะวะ ขอซองแดงเพื่อนแล้วเป็นไอ้ทองเลยฮึบอย่าเว้าอย่าเว้า อย่าทำแบบนี้อึ๊บโอ้ยตัวเดียวเพื่อนอย่านะอย่าตามแบบนี้โอเคมีคูณสองครับ ซองแดงตัวเดียวเพื่อนไอ้ทองไอ้ซองแดงไอ้ซองแดง ปวดอารมณ์ไม่ค่อยดี จึงแต่งเพลงนี้ เอออย่าเพิ่งหมดดี เตือนเอาไว้ อย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ มีคูณหนึ่ง เว้ยเต็มโตเลยซองแดงไม่มีเลยอ่ะเพื่อน อย่ามาไอ้ทองกูเลยไปอีกอ่ะ สุดท้ายครับแถมไหมหมดเบรก โอ้ให้มาจักรจี้ว่ะคูณสิบเจ็ดโอ้ยกูขนขนลุกเท่าไหร่พันหนึ่งครับ ไป bet ร้อยแม่งเอ้ยมาสิแม่งมึงโอ้ยวายกือกันสวยงาม scatter ตัวเดียวเพื่อนต่อเดียวต่อเดียวลงไม้ถวยเพอวายมาอีกแล้วโอเคได้ไหล scatter สลามาสเบรก scatter โอ้ไม่ลงว่ะเท่าไหร่มาสามพันสามรายนอกแม่งก็โหดนะแม่งดีตรงมีคูณเนี่ย เออโอ้ my god อุ้ยมาแล้วลูกมาดั่งใจขอมาดอกตกค้าง เมื่อกี้ไม่จ่ายตรงนี้ต้องต้องจ่ายนะลูกนะเอาวะ bet ร้อยครับ อย่ามาเธอรึงกับกูเด้อ อย่าเบ้าเออคูณสี่อย่ามาทะลึ่งกับกู เออคูณสาม ไหลไปก่อนเพื่อนโต คูณสี่โอเคขอให้ท้องหน่อยไอ้ท้องมันเป็นนักสู้ยิงดูคงแถวปากเปียวโอ้ยทองกูมาแล้วกูได้เลิกไม้นี้ครับ โอ้ my god บวกไป คนละหนึ่งไม้หนึ่งโตเพื่อนขออีกหนึ่ง เอออย่าว่าหมดอย่านะอย่า นะ ขออีกหนึ่งต่อไหลไปก่อนโอเคยังมีคูณสอง โอ้ย หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ อึ๊บ สุดท้ายครับขออีกนิดได้ไหม สุดท้ายเออคูณสองมาบวกหมุนไปบวกตัวคูณไป เสร็จแล้ว ไอ้แดงไม่ลง สองหมุนนี่สองหมุนได้อยู่นะคูณเยอะอยู่ ถึงร้อยป่ะวะ ถึงไหมไม่น่าถึงว่ะ สี่สิบห้าสิบ ขออีกหนึ่งโตคูณสองครับผมมีเต็มช่องอ่ะกูบอกเลยถ้าทองมาสองตัวนะมึงเอ้ยเกิด เกิดบ่อพระรามแปดมาดีไม่สองโต <laughs> เต็มกันละเบลกูเลิกกูเลิกแน่นอนไหมนี่ครับ สวยงามคูณหนึ่งได้ไหลอยู่อ่ะก็ยังสู้อ่ะ ดียังไหลให้อ่ะ ไอ้ทอง ไปสองหมุน กูเลิกแล้วค่ะกูเลิกกับเขาแล้วครับอึ๊บสุดท้ายครับว่าวแน่นอนคูณเท่าไหร่วะร้อยกว่าแล้วสุดท้ายขอให้หนึ่งต่อเพื่อนรักขอให้หนึ่งต่อเออ <laughs> โอ้ยไหลโคตรดี มาดิ ก็มาดิ เอออย่าเพิ่งว่าวเพื่อนอย่าเพิ่งคูณเริ่มเยอะครับ ไปให้สุด อย่าเพิ่งหมดเบรกเอ้ยสุดท้ายอย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยสุดท้าย เอ้ยโอ้ยกูชอบเพื่อนฉันไม่เคย มีความหมาย ไหลดีว่ะกูชอบอ่ะ ไปเพื่อนไปอีกหน่อยขออีกหน่อยนึงกูเลิกกูเลิกเลย อย่าเพิ่งหมดโอ้ยสุดท้ายอีกแล้วครับ กูแม่งเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย สุดท้าย โอ้โหว้าวเท่าไหร่เพื่อน คูณปึ้งปึ้งหกหกร้อยหนึ่งสองร้อยไหมอุ้ย โอ้ my god สองหกสี่เต็มกระบูนที่กูเลิกเลยครับผม โอเคเพื่อนวันนี้กำไรมาที่ประมาณสามหมื่นสองนะโหจัดจริงครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย